สวัสดีค่ะ ต้องสุภัชยาลื่นเริงนะคะ วันนี้ต้องแล้วก็พี่แจ๋ค่ะ เราจะเดินทางกันไปนะคะ ถึงโครงการห้วย Ognkod ค่ะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เดินทางตาม จี พี เอส ค่ะ เราจะเดินทางตามรอยล้อพ่อหลวงของเรานั่นเองอพี่แจ๋พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พี่แจ๋พร้อมต้องก็พร้อมค่ะ รถเราก็พร้อมเนาะ
พร้อมครับ
งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย จากวันนี้ไปนะคะ ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนค่ะ จนถึงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ทางรายการคอคนรักรถค่ะ ได้จัดทำเทปพิเศษขึ้นนะคะ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ หรือวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวามหาราชนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเดินตามแนวคิดของพ่อหลวงกันนั่นก็คือตามรอยล้อพ่อหลวงค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่แจ๋กันก่อนเลยนะคะ พี่แจ๋วันนี้จะมาเป็น driver ให้เรานะคะ พี่แจ๋นี่เป็นกลุ่มนักขับรถออฟโรดนะคะ ยุทธหัตถีสุพรรณบุรีค่ะ หรือว่ามีฉายาว่าดำด่านช้างใช่ไหมคะพี่ทำไมเป็นดำด่านช้างอะคะ
ครับ อ๋อก็ฉายาที่เขาเรียกกันที่นี่แหละครับเพราะหนึ่งผิวดำและสองอาชีพทำไร่อ้อยครับ
อ๋อ วาย ในฐานะที่พี่แจ๋เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ ได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างอะคะ
ผมมีอาชีพทำเกษตรกรทำไร่อ้อย ยามที่ฝนแล้งก็ได้โครงการฝนหลวงของพระองค์ท่านมาช่วยบรรเทาครับ
อือฮึ อื
ให้พืชผมผม
ม
คือสามารถยืนอยู่ได้
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอหน้าแล้งก็แบบโอ้โหทำมาหากินไม่ได้ใช่ไหมคะอืมพอหน้าแล้งก็ยังสามารถทำมาหากินได้อยู่
ครับ ได้ครับ
โอ้โห
น้องต้องเคยเห็นไอ้นี่ไหม
อะไรคะ
ไอ้ของป่านะที่ชาวบ้านเขาเก็บเอามาตอนนี้ช่วงนี้ออกมากๆเป็นของดีมากๆเลย
เขาเก็บอะไรอะพี่แจ๊
ที่ว่าปีหนึ่งได้ได้ได้ทานกันครั้งเดียวเห็ดโคนครับ
อุ้ย
เดี๋ยวพี่แจ๋จะพาแวะให้กล้องให้น้องต้องเห็นเลยว่าเขาเก็บหามาไงข้างทางเยอะเลยครับ เนี่ยครับน้องต้องเนี่ยเห็ดโคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
เนี่ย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 เลยครับ
ไหนอะคนขายไม่เห็นอยู่เลยอะพี่ซื้อเห็ดโคนไปฝากคุณแม่และคุณพ่อของเรา
อ่าเนี่ยแหละครับ อืม แต่นี่มันบานแล้วมั้งน้องต้อง
ใช่มันบานแล้วอะพี่มันต้องกินตุมๆหรือบานๆนะคะต้องกินตุมๆเหรอโอ้ยอันเบอร์เทอร์เลย
ต้องกินตูมๆครับอืม
เป็นเป็นไม่ขายอายนนะคะ
โอ้ยอันนี้มากอะ
มันบานแล้ว
เคยเห็นอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ไหม
น้องต้องมันบาน
แล้วทำไมต้องต้องเหน่อเป็นเด็กการด้วยเนี่ย <laughs> ต้องสตูมใช่ไหมคะ
ต้องตูมต้องตูมครับ
อ้ายเดี๋ยวไปหาตูมก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะ บาย แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปที่ห้วย Ognkod ใช่ไหมคะ พี่แจ๋บอกว่าจะพาเราไปเที่ยวที่โรงถ่ายพร้อมมิตรด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นยังไงอะคะที่ที่โรงถ่ายพร้อมมิตร
ครับ ก็เป็น สถานที่ที่เขามาถ่ายทำภาพยนตร์อะไรครับ
ค่ะ สมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมคะ
ครับครับ
โรงถ่ายภาพยนตร์พร้อมมิตรฟิล์มสตูดิโอนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลลาดย่า ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ในไม่ช้าครับเราก็มาถึงยังกองถ่ายทำภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันแล้วล่ะครับ บนเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่เลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่พร้อมมิตรฟิล์มสตูดิโอกันแล้วล่ะค่ะ ที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรไตรภาคนะคะ บนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของฉากการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
แล้วส่วนเจ้าตัวโตๆที่น้องให้อาหารอยู่นี่ก็คือเจ้าอ้อม
ไม่มีมารยาทเลย
ช้างพังเพศเมียที่มารอต้อนรับอยู่ด้านหน้า พร้อมมิตรฟิล์มสตูดิโอแห่งนี้เองครับ
และตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ประตูเมืองหงสาวดีกันแล้วค่ะ คงคุ้นๆกันนะคะ ใครที่ชมภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ แค่เห็นก็โอ้ยอลังการมากเลยค่ะ
และสถานที่อันยิ่งใหญ่มโหฬารแห่งนี้นะครับ ก็คือสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวร ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไทย กับการจำลองความอลังการของฉากในการถ่ายทำภาพยนตร์ ได้เสมือนจริงอย่างมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่พระที่นั่งสีหศาสนบัลลังก์นะครับ ตรงนี้จะเป็นพระที่นั่งของบุเรงนองนะครับ
อืม
ที่ไว้ใช้เป็นท้องพระโรง
ค่ะ
เป็นที่ออกว่าราชการ
ค่ะ
นะครับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่นี่
อืม
นะครับ เราจำลองตรงนี้มาจากมันดาเลย์นะครับ ประเทศพม่าเลย
ค่ะ
ความเหมือนนั้นใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะคะ เป็นพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ เพื่อให้พวกเราชาวไทยนะคะ ได้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษของเราค่ะ ได้ทำอะไรให้ปวงชนชาวไทยไว้บ้างนะคะ แล้วตอนนี้คิดว่าได้เวลาแล้วแหละที่เราต้องเดินทางค่ะ ไปที่โครงการห้วย Ognkod กันแล้ว ไปเลยค่ะ และสาระสำคัญนะคะที่เราเดินทางมาในครั้งนี้ก็คือการตามรอยล้อพ่อหลวงของเรานั่นเองค่ะ ไปยังโครงการห้วย Ognkod นะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นนะคะ เป็นพื้นที่เสื่อมโทรมค่ะ เนื่องจากการบุกรุกของพื้นที่ป่านั่นเองนะคะในวันนี้เราจะมาดูกันว่าเขามีการพัฒนากันไปถึงไหนแล้วบ้างค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะ โครงการห้วย Ognkod นะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเอง แล้ววันนี้เราก็มีวิทยากรด้วย อ๋อนี่จะเป็นจำลองโครงการเหรอ
ครับอันนี้เป็นพื้นที่จำลองของโครงการห้วย Ognkod อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ เนื้อที่ทั้งหมด สองหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ครับ
ค่ะ
ครอบคลุม สี่ หมู่บ้านของตำบลสมเด็จเจริญ ตรงที่เรายืนอยู่นี้จะอยู่ตรงนี้ครับ กองอำนวยการโครงการห้วย
ค่ะ
Ognkod
และด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลประกอบกับการที่พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาสู่ความสมบูรณ์อีกครั้ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบว่า สภาพป่าบริเวณนี้เสื่อมโทรมมากก็เลยพระราชทานแนวทางให้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับเข้ามาดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
จัดตั้งเป็นโครงการพระราชดำริโดยพระองค์ท่านพระราชทานนามว่าโครงการห้วย Ognkod อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ แนวทางในการดำเนินงานดำเนินงานเบื้องแรกนะครับก็ให้ราษฎรที่เคยบุกรุกอยู่แต่เดิมนะครับ
อืม ค่ะ
ออกจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
อืม
เมื่อราษฎรออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จัดให้ราษฎรเข้าอยู่ใหม่
ค่ะ
โดยจัดแบ่งพื้นที่ป่าสงวนเดิมเนี่ยครับตามสภาพความเหมาะสมพื้นที่ใดที่จะเป็นป่าที่ควรอนุรักษ์ไว้ก็จะเป็นป่าอนุรักษ์พื้นที่ใดเหมาะสมที่จะให้ราษฎรได้ทำกินอยู่อาศัยก็
อืม ค่ะ
จัดสรรให้
ค่ะ
ราษฎรที่เคยบุกรุกอยู่แต่เดิมเนี่ยครับจะได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินให้ ครอบครัวละแปดไร่ครับบริเวณนี้
ค่ะ
แล้วที่ที่ดินทำกินเนี่ยแปดไร่อันนี้ที่อยู่อาศัยครอบครัวหนึ่งไร่
อือฮึ อืม
สรุปแล้วแต่ละครอบครัวจะได้ ประมาณเก้าไร่
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้เป็นป่าป่าสงวน ผมก็ถากทางทำมาหากินมาเรื่อยมาพอดีมีโครงการพระดำริเข้ามา ก็มีมีมีอ่างเก็บน้ำ แล้วก็มีคลองเขาเรียกคลองไส้ไก่มาตามแต่ละแปลงคราวนี้เราก็ แบบอยู่ดีกินดีขึ้น
ก็พอราษฎรได้อยู่อาศัยนี้ได้ทำกินมาก็ สรรพกำลังทุกภาคส่วนครับไม่ว่าราชการเอกชนก็เข้ามาทนุบำรุงฟื้นฟูให้ราษฎรอยู่อาศัยกันอย่างต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน
ค่ะ
ที่สำคัญสำคัญก็มีการสร้างอ่างเก็บน้ำครับขนาด ขนาดใหญ่ๆห้าอ่างแล้วแต่ละอ่างเนี้ยครับจะทำคลองส่งน้ำฮะเป็นระบบชลประทานเข้าถึงที่ดินทำกิน
อืม ค่ะ
ราษฎรสามารถเปิดน้ำใช้ได้ที่หัวไร่ปลายนา
อืม
จนถึงวันนี้ก็ยี่สิบปีแล้วครับ
ที่ได้น้ำของโครงการที่ในหลวงเขามาให้อะ พวกเราก็ดีใจอะเนาะ ดีใจมาก ใจ
ท่านทรงงานหนักฟื้นฟูผืนแผ่นดินไทยก็ไม่ใช่เพื่อใครเลย เพียงเพื่อให้ปวงชนชาวไทยได้มีความเป็นอยู่สุขสบายขึ้น ยามนี้พ่อป่วย เราต้องช่วยกันทำให้ท่านสบายใจขึ้นกันบ้างแล้วล่ะครับ
ส่วนภาพเหล่านี้นะครับเป็นภาพในอดีตนะครับเนี่ยภาพที่เป็นประวัติศาสตร์เลยครับ
ค่ะ อืมเมื่อก่อนยังเป็นแบบนี้อยู่เลย
ครับ ครับเนี่ยครับต้นไม้ไม่มีเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้ภาพเนี่ย
อ๋อเริ่ม
ราษฎรเพิ่งจะเริ่มปลูกป่ากันเห็นไหมราษฎรเนี่ย
อ๋อ เริ่มจากพื้นที่แบบว่าโล่งโล่ง
ครับ ครับ เราก็ค่อยพัฒนามานะฮะจะมีความเขียวขึ้นเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือณตอนนี้ป่ะคะ
ครับครับเนี่ยนี่ก็ใกล้เคียงแล้วครับ
อืม
ในหลวงมาเอาโครงการมาให้เรา แม้แต่พระเทพมาเนาะพวกเราก็ดีใจ ชีวิตถือว่าชีวิตเราดีมากเลยมีไฟฟ้ามีน้ำให้เรา มีอาชีพเสริมให้เรากับ ในโครงการ เราดีใจ ดีใจมากเลย <laughs> ขอขอให้ในหลวงอายุยืน แล้วก็เป็นมิ่งขวัญของพวกเราหรือคนไทยไป นานเท่านานเลยเนาะ
ซึ้งเนาะ เดี๋ยวพระเจ้าอยู่หัว ซึ้งมาก ก็อยากให้ท่าน หายไปชนไวๆเนาะ ครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ถูก นะฮะเป็น เป็นร่มโพล่มไทรของชาวบ้านไป ฮะ
เอาล่ะต้องว่าเดี๋ยวเราไปดูสภาพจริงกันเลยดีกว่า
ครับผม
ไหนๆวันนี้นะคะ มาถึงโครงการทั้งทีก็ขอมีส่วนร่วมกับโครงการหน่อยละกันนะคะท่านปลัดเดี๋ยวจะขอ
ครับยินดีครับ
ร่วมปลูกต้นไม้ด้วยเลยละกันนะคะ
ครับต้องเอาดินออกก่อนนะฮะ
เอา
ต้องเอาถุงออกก่อน
เขารู้หมดปลูกต้นไม้ไม่เป็น โอ้ยนะ และนี่แหละค่ะ อีกหน่อยนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกก็จะโตเหมือนต้นนี้เลย วันนี้ต้องขอบคุณท่านปลัดมากๆเลยนะคะ ที่พาเยี่ยมชมโครงการห้วย Ognkod ค่ะ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ก็จากรูปที่เห็นก็เริ่มจากผืนดินเปล่าๆเลย จนวันนี้นะคะ เขียวขจีแบบนี้มีต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะคะ รวมถึงได้มีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้ด้วย ต้องก็หวังว่าต้นไม้ที่ต้องปลูกนะคะ จะทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยเขียวขจีขึ้นมาด้วยนะคะ
แน่นอนครับ
แล้วก็เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเลยนะคะ ที่แบบโหยกว่าจะมีวันนี้ได้ให้ราษฎรของเราอยู่สบายแบบนี้นะคะ ก็ทรงเหนื่อยมากๆเลยยังไง ส่วนตัวต้องก็ขอให้พระองค์ทรงเจริญยิ่งนานแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านปลัดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>